ขอให้ได้นะครับ 这个小九的，这个是 secret ครับ secret secret 好了
ได้ได้ shading เหรอการทองสุ่มใช่ไหม
สุ่มมาอีกสุ่มค่ะ พร้อมกันมาเก้าสิบเก้าบาทโอ๊ยโอ๊ย ไปยังไงเดี๋ยวก่อน
ขอให้ได้
รอบนึงได้แล้วนะ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันอีกทียี่สิบสี่นะ
เอฟซีมาหาอีกนะ คิดถึง
มิ้นฝากถึงคนมาไม่ได้หน่อย ฝากถึงคนมาหาไม่ได้หน่อย
ส่งกำลังใจมาให้นะคะจุ่มกี่ทีได้เนี่ย
อ่าน่ารักขอบคุณนะ
จุ่มกี่ทีจุ่มกี่ที
โอเค
ไปโชว์พี่คะ อะไรเนี่ยสองคนนี้เนี่ยฮะ เจ็ดสองคนนี้ขับออกจากกลุ่ม
บายบาย
เขาได้กันล่ะ
ได้ดีนะ
คนค่ะเจ็ดสองสุดท้ายค่ะเจ็ดสอง มีใครเอาอีกไหมคะ อุ้ยเหลือเจ็ดซอง
เจอกันวันที่ยี่สิบสี่
ร้อยหนึ่ง
บายบาย
เจ็ดซองสุดท้ายแล้ว
ได้แล้ว
ซองสุดท้าย เจ็ดซองสุดท้ายแล้ว จะได้กลับบ้านแล้ว
โน่นโน่นโน่น โน่นโน่น
เนี้ยเสร็จรูปเดียวเลย
แล้ว ขอให้ได้ ขอให้ได้ secret นะครับ ขอให้ได้ secret
เอาไปแตะโป้งเอาไปแตะโป้งเลย เอาไปแตะโป้งกันเอาไปแตะโป้งกัน
แม่เหมาเหรอ
แม่เหมาแม่
แม่แม่เหมาเยอะเหรอ
เอาไปแตะโป้งกันเอาไปแตะโป้งกัน ไม่มีเฮ้ยพีคถ้าเราจะรวดเร็วขนาดนี้ไม่ต้องลุ้นเลยเหรอ พี่กินอยู่นี่
ได้
อยู่นี่หมดแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
อะไรนะ
เห็นอยู่ที่นี่หมดแล้ว
อยู่ตรงนี้อยู่กี่คน
พี่เขาถามว่าที่ส่งไปรษณีย์มีบ้างไหม
จูนได้เหรอ ไหนแกได้รูปไหนวะ secret อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาไปจุ๊บกันหน่อยไปจุ๊บกันเผื่อได้
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เผื่อได้
secret อยู่ตรงนี้ค่ะ secret อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่ ฮัลโหลคุณแม่หนูได้ secret ช่วยกันลุ้นค่ะคุณแม่ซื้ออีกค่ะซื้ออีก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว พี่อุ๋มได้ปะ
บอกแล้วว่า photobook ต้องมาแล้ว photobook ต้องมาแล้ว
วาย มามันต้องได้แล้วนะ มันต้องได้แล้วนะ มันต้องได้แล้ว
พีคพีคหน้าเราบอกบอกว่าพีค สุดท้ายแล้วเหรอ
ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว
เรารูปเดียวกันหมดเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ มาอีก พี่แจนพี่แจน
ที่ไหนคะ
เจ๊แต่แต่แต่ที่พีที่พีไปเยอะแล้วนะ แต่ที่พีไปก็เยอะแล้วนะ จะต้องยี่สิบสี่หรอ
วันที่ไหน
ยี่สิบสี่อะไรนะคะ
ที่ไหน
เซนลาด
เซนลาดใช่ยี่สิบสี่ สามย่านลาดพร้าว
อ้าว พี่รถพี่รถบอกว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวงง
จริงเหรอ
ใช่แล้วบอกว่าอัปเดตแล้วพี่รถก็ถึงจะงง
ยี่สิบสี่ที่ไหนอะ
อ๋อพี่พี่รถเปลี่ยนแล้วสามย่าน
สามย่านเหมือนกันสามย่านเหมือนกัน
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้พี่รถบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ไลน์กลุ่มเหรอ เสียแล้ว แก้แล้ว หนูไม่รู้
แต่ว่าพี่รถไม่รู้
พักผ่อนด้วยนะ อะไรจะขายหน่อยอ่ะ
ยินดีด้วยครับ
คนผัดเหรอ เรียกเลย เรียกเลยทางทางคนผัด ไม่รู้ บอกอะไรหนูไม่รู้จริงๆ สรุปสามย่านใช่ไหม ลองลองบอกทีได้ไหม
ใครหรอ
ไม่ได้ก็ได้
ถ่ายตรงนี้เลยได้ไหม
ตรงนี้เลย ไม่ถ่ายรูป ไม่ไหวแล้วน้องยืน น้องยืนแต่แม่ ถ่ายไปยัง ถ่ายไปแล้ว ถ่ายคลิป
ให้ยืนหันหลังใส่กำแพงนะ ยืนหันหลังเข้ากำแพง ไม่ไม่ยืนหันหลังเข้ากำแพง หันหน้าหันหน้ามาทางแดง ได้ครับ
ฮะ
เจอยี่สิบสี่ครับ ขอบคุณครับตอนนี้เราทำไปเข้ามา
ใครแม่พัน ถ่ายแล้วให้น้องทำหน้านะ
สวัสดีครับเจอกันครับ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ
คุณแม่อยู่แถวนี้
แม่ แม่
พี่แจนพี่แจนพี่แจนขา พี่แจนขา
ใครจะไปรอก่อนนะ